เรื่องไม่ลับเราไม่คุยค่ะเรื่องลับวันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือหนังสือเจ้าปัญหา หนังสือเล่มนี้เป็นปัญหาอย่างไรใครเกี่ยวข้องบ้าง เราจะต้องมาล้วงความลับตรงนี้นะคะจากคนที่รู้เรื่องนี้ดีเลยค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ศักดิ์วรวิทย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
หนังสือสองเล่มเอาสองเล่มเนี่ย มันน่าสนใจตรงไหนยังไง
คือหนังสือสองเล่มนี้นะครับ เป็นหนังสือ bestseller ของ
ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายดีมากครับ
ค่ะ
ของเยาวชนปลดแอกทั้งหลายนะครับ ซึ่งอาจารย์กนกรัฐเลิศชูสกุลที่ภาครัฐศาสตร์การเมืองการปกครองที่จุฬาเนี่ยไปคุยสัมภาษณ์เด็กปลดแอก140 คนเนี่ยพบว่าสองเล่มนี้เป็นหนังสือที่เด็กชอบอ่านมากที่สุดนะแล้วเด็กเขาก็บอกว่าเป็นหนังสือเบิกเนตร
อ๋อแปลว่าทำให้ตาสว่าง
ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังสือเบิกเนตรหรือเป็นหนังสือแหกตาเดี๋ยวเรามาคุยกัน
อ่ะ
นะ
ใครเป็นคนเขียน
อาจารย์ณัฐพล นะครับ ใจจริง
เขาเป็นใคร
นะครับ อาจารย์ณัฐพลใจจริงเนี่ยก็จบรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับปริญญาตรีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเรียนปริญญาเอกที่จุฬาคณะรัฐศาสตร์นะครับแล้วก็ทำวิทยานิพนธ์นะครับ
ค่ะ
ปริญญาเอกดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยนะครับ ซึ่งก็ต่อมาเนี่ยก็ดัดแปลงดุษฎีนิพนธ์ปริญญาเอกเนี่ยมาเป็นหนังสือเล่มนี้ขุนศึกศักดินาพญาอินทรีนะครับนะส่วนเล่มนี้อาจารย์ก็ณัฐพลก็เขียนนะครับแล้วตอนนี้อาจารย์ณัฐพลก็ เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะครับที่ คณะสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทา
แล้วเขามีปัญหาอะไรเหรอหนังสือสองเล่มนี้จะได้รู้ว่าคนเขียนเขาเนี่ยคิดยังไง
โอเค หนังสือสองเล่มนี้ แก่นหรือสาระเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เล่มหนึ่งเนี่ยนะครับเขียนใส่ร้ายรัชกาลที่7 พระบาทสมเด็จ
ขอฝันใฝ่ในฝันเนี่ยนะคะ
ใช่ครับ ใส่ร้ายรัชกาลที่7พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับสิ่งที่หนังสือเล่มนี้นะฮะบิดเบือนก็คือว่า เขียนในทำนองที่ว่า พระเจ้าแผ่นดินนะกระหายอำนาจ ต้องการกลับคืนไปสู่ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช
นั่นคือแก่น
แก่นแล้วก็แทรกแซงทางการเมืองเพื่อจะได้กลับคืนสู่พระราชอำนาจนะครับนะส่วนอีกเล่มนี้นะครับก็
นะคะ
ธีมเดียวกันก็คือ พูดถึงการแทรกแซงนะฮะของสหรัฐโดยที่ ต้องการจะรื้อฟื้น นะกลับไปสู่การแทรกแซงทางการเมืองหรือพระราชอำนาจของในหลวงรัชกาลที่ 9 ตอนต้นรัชกาลผ่านคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์อยู่เบื้องหลังรัฐประหารแล้วก็มีสหรัฐอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องสนับสนุนรัฐประหารที่จะทำให้ พระเจ้าแผ่นดินกลับมามีพระราชอำนาจมากแต่หนังสือสองเล่มนี้นะครับผมดูแล้วเนี่ยนะครับเป็นการเขียน ที่ไม่ใช่การวิจัยทางประวัติศาสตร์ที่ดีเพราะว่ามีธงในใจไว้ก่อน
อันนี้ก็แปลว่าตั้งใจ
แล้วเวลาเขาค้นเอกสารเนี่ยนะครับเขาก็ค้นเอกสารมาสนับสนุนอคติที่ตัวเขาเองมีอยู่ในใจซึ่งทางวิชาการเราเรียกว่า อคติในการยืนยันความเชื่อของตัวเองหรือ self confirmation bias นะครับเพราะพอเขามีธงแล้วก็มีพล็อตอยู่ในใจเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้เขียนหนังสือด้วยจิตว่างคือการทำวิจัยเชิงคุณภาพที่ดีเนี่ยนะฮะมันต้องตรวจเอกสารทั้งหมดแล้วก็ต้องรอบด้านแล้วก็นำเสนออย่างข้อเท็จจริงโดยไม่ได้ใส่อคติลงไปนะและที่ร้ายแรงที่สุดคือถึงขั้นบิดเบือนข้อความในเอกสารชั้นต้น
เห็นบอกว่ามีถึง30ที่เลยเหรอ
ซึ่ง มี30เฉพาะเล่มนี้นะครับมีอยู่31แห่งเฉพาะเล่มนี้เล่มเดียว
โอ้โห อ่าฮะ
ที่อาจารย์ชัยยันวิจารณ์นี่อาจารย์ชัยยันวิจารณ์แค่เล่มนี้เล่มเดียวเล่มเดียว
เล่มนี้ 31ที่
31ที่นะที่ผิดพลาดแล้วก็ ไม่ตรงกับความเป็นจริงนะฮะ อันนี้ต้องไปถามท่านอาจารย์ชัยยันแหละเยอะเหลือเกินนะฮะ
เจ้าตัวเขายอมรับไหม
เจ้าตัวเขายอมรับครับแต่เขาก็ไม่รับผิดชอบ
ไม่แก้
ไม่แก้ ไม่แก้นะ แล้วก็ยังมีคนยุยงส่งเสริมด้วยนะฮะมีนักวิชาการผู้ใหญ่คนหนึ่งนะฮะบอกว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์ชัยยันทำเขียนไว้ในคำนิยมหนังสือเล่มนี้บอกว่าเป็น ตำรวจทางวิชาการ
โอ้โห
เป็น
หมายความไงครับคำหมายแค่นี้
ตำรวจทางวิชาการก็คือว่าคอยมาจับกุมเซ็นเซอร์ความคิดเสรีภาพทางวิชาการแต่ว่า ท่านลืมไปหรือเปล่าว่าเสรีภาพทางวิชาการมันก็ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ
ค่ะ
ทางวิชาการถ้าพูดแบบสไปเดอร์แมนก็ต้องบอกว่าอะไรนะฮะ อำนาจที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบถูกไหมฮะ Great power come with great responsibility ซึ่งคุณ เขียนโดยเลือกเอกสารบิดเบือนเอกสารอ้างอิงอย่างที่ผิดแบบตรงกันข้ามจนกระทั่งหนังสือพิมพ์ บางกอกโพสต์เนี่ยฮะ Bangkok Post เนี่ย ก็ไม่อาจจะทนได้ก็ต้องออกมาแถลงว่าหนังสือเล่มนี้บิดเบือนข้อความในหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์จน
อ๋อแปลว่าเขาอ้าง Bangkok Post
อ้างบางกอกโพสต์
และ Bangkok Post ก็บอกว่าเขาไม่ได้พูดอย่างนั้น
ไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยเมื่อ50กว่าปีที่แล้ว
โอ้โห
คือหนังสือเล่มนี้นะครับนอกจากอาศัย Bangkok Post แล้วเนี่ยยังอาศัย รายงานนะครับของ CIA สถานทูตทุกประเทศบนโลกนี้นะครับมีหน้าที่จะต้องทำงานการข่าวแล้วก็ต้องเขียนรายงานข่าวกลับไปยังรัฐบาลหรือกระทรวงต่างประเทศของแต่ละประเทศแล้วเอกสารเหล่านี้สุดท้ายจะไปอยู่ที่ National Archive หรือว่าหอจดหมายเหตุแห่งชาติปรากฏว่าอาจารย์ณัฐพลเนี่ยก็ไปค้นในนาราซึ่งอยู่ที่วอชิงตันดีซีถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือเอกสารที่ Central Intelligence Unit Agency หรือ CIA เนี่ยเขียนรายงานกลับไป
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นก็อ้างเอกสารนั้นแต่ปรากฏว่าก็อาจารย์ชยันก็ไปให้ลูกศิษย์ที่อยู่ที่วอชิงตันดีซีไปค้นเอกสารปรากฏว่าก็อ้างอิงไม่ตรงกับเอกสารที่นู่นอีก
เอ้า
มันไม่ได้บิดเฉพาะแค่บางกอกโพสต์แต่ว่าบิดกระทั่งแล้ว
รายงาน CIA
ใช่ใช่ใช่ซึ่งอาร์คายพวกนี้นะครับคืออย่างที่บอกว่าเมื่อเขียนด้วยมุมมอง ของคนที่ทำการข่าวหรือจราชนเนี่ยมันก็จะมี แว่นตา อีกสีหนึ่งนะ
คือผ่านเลนส์ของเขาว่างั้นเถอะ
ผ่านเลนส์ของเขานะฮะคราวนี้ไอ้เล่มนี้เนี่ยเป็นปัญหามากเพราะว่าเล่มนี้คือวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกนะครับซึ่งควรจะต้องเชื่อถือได้แล้วก็ต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษามีกรรมการวิทยานิพนธ์มีประธานวิทยานิพนธ์นะครับหนังสือเนี่ยนะครับ ตั้งแต่เป็นวิทยานิพนธ์เนี่ยท่านอาจารย์ชัยยันก็ได้รับทุนวิจัยจากบางหน่วยงานซึ่ง ต้องการเรียบเรียงประวัติศาสตร์รัฐศาสตร์การเมืองสมัยรัชกาลที่ 9 อาจารย์ก็ ค้นเอกสารแล้วก็ไปเจอวิทยานิพนธ์เล่มนี้พออาจารย์อ่านเสร็จอาจารย์ก็ตกใจ
ค่ะ
นะแล้วก็เขียนจดหมายทักท้วงไปที่บัณฑิตวิทยาลัย
ของจุฬา
จุฬานะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยบัณฑิตวิทยาลัยของจุฬาเนี่ยก็ได้สอบสวนข้อเท็จจริงแล้วพบว่าหนังสือเล่มนี้นะครับบิดเบือนมากเหลือเกิน แล้วก็ ไม่สมควรที่จะเผยแพร่ต่อไปก็ได้ตีจดหมายออกมา2ฉบับแล้วก็สั่งให้ถอนจากชั้น นะฮะแล้วก็สั่งให้เอาออกไปทั้งหมดนะครับว่าห้ามเผยแพร่เพราะว่าผิดแต่ว่าไม่ได้ลงโทษเพราะว่าถือว่าจบไปแล้วเป็นการไม่ถอดถอนมาทำภายหลัง
ไม่ถอดถอน ค่ะ
นะพบว่าบิดเบือนใช้เอกสารปลอมหรือบิดเบือนเอกสารนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆหนังสือเล่มนี้ <coughs> ถ้าพูดโดยหลักการแล้วเนี่ย นะมันต้องไม่ปรากฏในบรรณพิภพเพราะว่า
คือไม่ควรจะตีพิมพ์ขายว่างั้นเถอะ
ใช่เพราะว่ามีคำสั่งทางราชการของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วว่าห้ามตีพิมพ์
ห้ามเผยแพร่
คราวนี้ห้ามเผยแพร่นะ อาจารย์ณัฐพลก็บอกไม่ได้เผยแพร่วิทยานิพนธ์แต่เอาวิทยานิพนธ์มาปรับปรุงนะ
เป็นหนังสือ
เป็นหนังสือซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นหนังสือวิชาการหรือเป็นนวนิยายนะฮะ <laughs> นะแต่ว่า เอาละโดยภาพรวมก็คือมันซ้ำกับวิทยานิพนธ์อยู่สักประมาณ 8-90%
คือพูดง่ายๆว่าแปลงไอ้เนื้อหาในวิทยานิพนธ์มาเป็นหนังสือเล่มนี้
ใช่ซึ่งพิมพ์โดยฟ้าเดียวกันสำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกัน
อ๋อ
ซึ่งมีคุณธนพลอิ๋วสกุลคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนเจ้าของก็คือคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
เข้าใจ
นะฮะ นะคราวนี้ไอ้การพิมพ์หนังสือเนี่ยนะครับผมก็พบว่าหนึ่งนะครับลิขสิทธิ์ของวิทยานิพนธ์เนี่ยเป็นของบัณฑิตวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพราะฉะนั้นเนี่ยการพิมพ์หนังสือเล่มนี้นะครับจุฬาเนี่ยสามารถเอาผิดพรบลิขสิทธิ์ได้ก็คือเป็นการ ละเมิดลิขสิทธิ์นะฮะ infringement ของลิขสิทธิ์นะฮะซึ่งผิดนะอย่างที่สองก็คือเป็นการละเมิดคำสั่งทางปกครอง เพราะว่าได้สั่งแล้วว่าไม่ให้เผยแพร่นะครับ ซึ่งอันนี้ มันเข้าข่ายทำให้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยเสียชื่อเสียงและเสียเกียรติภูมินะทำผิดแล้วไม่แก้ไขแล้วยัง แอบเอามาพิมพ์โดยการฤาษีแปลงสารนิดหน่อย แล้วก็ในทางจริยธรรมทางวิชาการเนี่ยก็กลายเป็นการลอกเลียนอย่างไร้เกียรติ นะผลงานตัวเอง ซึ่งภาษาวิชาการเราเรียกว่า self plagiarism
ค่ะ
นะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักวิชาการที่ดีเนี่ยต้องไม่ทำนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยอะไรหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยนะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้ ถ้าทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะยัง เพิกเฉยไม่ดำเนินการใด ๆ เลยเนี่ยนะครับผมว่าก็เป็นเรื่องที่เสียหายในประเด็นที่บิดเบือนเนี่ยนะครับ ประเด็นหนึ่งก็ไปตัดออก จากวิทยานิพนธ์นิดหน่อย ก็คือเรื่องที่ Bangkok Post นะฮะบอกว่าสมเด็จ กรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยเสด็จเข้าไปประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกเพื่อต้องการแทรกแซงทางการเมือง ซึ่งผมอ่านแล้ว ปรากฏว่าบางกอกโพสต์บอกไม่ใช่เหตุการณ์นั้นคือกลับกันคือจอมพลป.พิบูลสงครามพยายามเข้าไปประชุมในคณะองคมนตรี คือกลับขาวเป็นดำกลับดำเป็นขาว
ซึ่งอันนี้เห็นว่าราชกุลรังสิตเขาจะฟ้อง
ผมได้ยินมาอย่างนั้นและจริงๆราชสกุลรังสิตเนี่ย ฟ้องได้เพราะว่าเป็นคดีหมิ่นประมาทบรรพบุรุษทำให้เสียชื่อเสียงเพราะว่า กรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยทรงเป็นต้นราชสกุลรังสิตนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการใส่ร้ายกรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมพูดตรงๆก็คือเป็นการใส่ร้ายในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรนะครับหนึ่งก็คือ กรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยนะครับเป็นลูกบุญธรรมของสมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า
ถูกต้องค่ะ
แล้วท่านเลี้ยงมาเสมอกับเจ้าฟ้ามหิดลหรือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรตั้งแต่ตัวเล็กๆพระพุทธเจ้าหลวงอุ้มลูกกำพร้าสองพระองค์มาให้สมเด็จพระพันวษาเลี้ยงเพราะว่า
ตั้งแต่ตัวแดงๆ
แม่ตายก็คือเจ้าจอมมารดาหม่อมราชวงศ์ เนื่องสนิทวงศ์นะ
คือเลยบอกว่าให้แม่กลางเป็นคนเลี้ยง
ให้มาแม่กลางเป็นคนเลี้ยงนะแล้วท่านก็เลี้ยงมาด้วยความรักเหมือนลูกแท้ๆนะ แล้วก็เป็นพระเชษฐาที่สมเด็จพระบรมราชชนกเนี่ยทรงเคารพรักมากแล้วก็กรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยเป็นคนชักจูง นะฮะให้ เจ้าฟ้ามหิดลเนี่ยเบนเข็มจากการทรงเป็นทหารเรือแล้วกลับมาไปเป็นหมอนะซึ่งก็ทำประโยชน์ให้กับวงการสาธารณสุขไทยนะเป็นอย่างยิ่งพระองค์ท่านเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนประเทศไทย
ไปเป็นหมอเหรอ
นะอย่างที่สองก็คือ กรมพระยาชัยนาทนเรนทรเนี่ยเป็นพระปิตุลาเป็นลุงที่ในหลวงรัชกาลที่8กับรัชกาลที่9เคารพรักอย่างยิ่งแล้วก็ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยให้ดำรงตำแหน่งองคมนตรีประธานองคมนตรีเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เป็นประธานผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เพราะฉะนั้นก็คือการกระทำของกรมพระยาชัยนาทเนี่ยต่างพระองค์ต่างพระเนตรพระกรรณ
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดิน
เพื่อประโยชน์ของแผ่นดินคราวนี้การไปใส่ร้ายว่าพระองค์ท่านเนี่ยเข้าไปแทรกแซงทางการเมืองสนับสนุนรัฐประหารนะเพื่อที่จะทำให้กลับไปสู่การมีพระราชอำนาจเต็มที่ของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็เป็นการใส่ร้าย
ค่ะ
นอกจากใส่ร้ายกรมพระยาชัยนาทยังใส่ร้ายพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชอีกทางหนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นผมสนับสนุนนะครับถ้าเกิดว่าทางราชสกุลรังสิตจะฟ้องแต่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นเรื่อง
ค่ะ
การหมิ่นประมาท ทายาทในราชสกุลรังสิตอย่างเดียวแต่เป็นการฟ้องเพื่อปกป้องพระเกียรติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชด้วย
ค่ะ
ครับ หนังสือเล่มนี้นะครับขอฝันใฝ่ในฝันอันเหลือเชื่อเนี่ยนะครับแค่ชื่อนะครับก็มีปัญหาละ
ทำไมคะ
เพราะว่าชื่อเนี่ยนะครับจงใจ ประชดประชันกระทบกระแทกแดกดันเพลงพระราชนิพนธ์
อ๋อ
ในพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ความฝันอันสูงสุดนั่นเหรอคะ
ความฝันอันสูงสุดนะฮะ ซึ่งสำนักพิมพ์เนี้ยชอบใช้ชื่อหนังสือเป็นชื่อเพลงพระราชนิพนธ์ในหลวงรัชกาลที่9แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่ง อย่างเล่มที่บิดเบือนเรื่องทรัพย์สินพระมหากษัตริย์เนี่ยพิมพ์ออกมาชื่อพระพรหมช่วยอำนวยให้ฝนหลั่งเป็นเพลงพระราชนิพนธ์
อื ม มันเชิงประชดประชันไหม
ประชดประชันฮะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์สายฝนนะครับคราวนี้อันนี้
ค่ะ อือฮึ เดี๋ยวสำนักพิมพ์ที่ว่านั้นบอยแบบเอ่ยชื่อไปเลย
สำนักพิมพ์ฟ้าเดียวกันฮะ
อ่ะโอเค
ซึ่งมีคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเป็นเจ้าของ
เป็นเจ้าของอือฮึ
นะฮะ คราวนี้ตัวหนังสือเนี่ยนะครับ
เนื้อหา
เนื้อหาก็เป็นปัญหานะครับปัญหาก็คือว่า
ค่ะ
แก่นของหนังสือเนี่ย กล่าวว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงต่อต้าน ประชาธิปไตยไม่ทรงเป็นประชาธิปไตย นะครับแล้วก็ต้อง
เอ้า ก็พระองค์ไม่ใช่เหรอที่ยอมพระราชทานรัฐธรรมนูญโดยไม่เสียเลือดเนื้อและจะไม่เป็นประชาธิปไตยตรงไหนอ่ะ
ก็เล่มนี้นะครับเขียนเหตุการณ์หลัง 2475 นะว่า มีความพยายามในการที่จะกลับคืนสู่พระราชอำนาจด้วยวิธีการต่างๆทั้งในแง่ของการที่ทรงทัดทานการใช้อำนาจของคณะราษฎรนะฮะ
หนึ่งละ
และหนึ่งละ
ทัดทานอำนาจของคณะราษฎรสอง
นะฮะ สองก็คือเรื่องของการที่ ทรงอยู่เบื้องหลังกบฏบวรเดช
อ๋อ เพราะว่ามีกบฏบวรที่มีอนุสาวรีย์อยู่ตรงหลักสี่
นะฮะ
ไปหาว่าพระองค์อยู่เบื้องหลัง
ครับแล้วก็แต่งเรื่องโยงแบบที่ไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลนะฮะ
ค่ะ
โยงไปหาถึงพระสัสุระหรือพ่อตาก็คือกรมพระสวัสดิ์ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ซึ่งทรงรับผิดชอบการจ่ายเงินปีพระบรมวงศานุวงศ์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ แล้วพระองค์เจ้าบวรเดชเนี่ยท่านก็รับราชการทหารแล้วสุดท้ายท่าน ก็เป็นกบฏ ต่อต้านคณะราษฎรเพราะพระองค์ท่านแพ้นะฮะจอมพลป.นี่บอกเลยว่าไอเดชหนีไอศรีตายนะไอเดช
เดี๋ยวไอเดชคือ
พระองค์เจ้าบวรเดชนะฮะซึ่งหนีไปเขมรส่วน
พระองค์เจ้าบวรเดชและศรีอะคะ
ไอ้ศรีเนี่ยคือพระยาศรีสิทธิสงครามดิ่นท่าราบ ซึ่งเป็นญาติผู้ใหญ่ของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องค์ประธานองคมนตรี
อ๋อซึ่งท่านร่วมอยู่ในกบฏบวรเดชด้วย
ในปัจจุบัน ใช่แล้วก็ถูกฆ่าตายที่หินลับนะฮะที่สระบุรีนะฮะ
ก็เลยกลายเป็นว่าพระองค์เจ้าบวรเดชหนี
แล้วก็
แล้วก็หลวงศรีสุทธิสงคราม
พระยาศรีสิทธิสงครามนะฮะตาย
ตาย
นะฮะมันหนังสือเล่มนี้ธีมก็คือว่า พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ไม่เป็นประชาธิปไตยกระหายอำนาจต้องการกลับคืนสู่สมบูรณาญาสิทธิราช
ค่ะ
นะด้วยการกระทำต่างๆมากมายซึ่งไม่เป็นความจริงเลย
ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยทำไมพระองค์เจ้าบวรเดชถึงได้ลุกขึ้นมาทำสงครามกับคณะราษฎร
อันนี้นะครับก็คือว่า ทรงเห็นว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เนี่ยถูกรังแก นะถูกรังแกโดยคณะราษฎรนะอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองก็คือ ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะคณะราษฎรเนี่ยยึดอำนาจเป็นของพวกตัวเองแล้วก็เป็นสมบัติผลัดกันชม
ตอนหลังทะเลาะกัน
ทะเลาะกันนะถ้าเราจำได้ในประวัติศาสตร์วันที่เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 24 มิถุนายน 2475 เนี่ยนะครับนายประยูร ภมรมนตรีหนึ่งในคณะราษฎรเนี่ยเป็นคนไป จับกลุ่มตัวกรมพระนครสวรรค์วรพินิจนะเป็นองค์ประกันนะฮะ
ค่ะ
ท่านก็ถามบอกว่า แน่ใจแล้วหรือเคยราชวงศ์จักรีเนี่ยปกครองประเทศไทยมา150 ปีรู้จักนิสัยคนไทยดียังไม่ง่ายเลยนะฮะแน่ใจแล้วหรือนะพลโทประยูร ภมรมนตรีก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหาท่านบอกว่าแล้วพวกแกจะต้องฆ่ากันตายเอง
สุดท้ายก็เป็นเช่นนั้นจริงเพราะ
เป็นเช่นนั้นซึ่งการบิดเบือนใส่ร้าย รัชกาลที่ 7 กับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีนะ ในหนังสือเล่มนี้นะครับชัดเจนมากนะครับ แล้วก็ ทำให้ กลุ่มราษฎรปลดแอก 63 เนี่ยถือว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเบิกเนตรแล้วก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่เบิกเนตรนะครับแต่ผมเรียกว่าแหกตานะเบิกเนตรเพราะว่าเอามาเป็นตั้งชื่อคณะราษฎร
เป็นอีกเล่มหนึ่ง
2563ไงฮะอันนี้เป็นคณะราษฎร 2475 นะก็เป็นประเด็นปัญหานะครับ
คือเขามองว่ามันเบิกเนตรเขายังไงพวกเด็กๆปลดแอก
เบิกเนตรเพราะเขาบอกว่าเขาต้องการประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นการได้มาซึ่งประชาธิปไตยเนี่ยนะครับก็ต้องใส่ร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์นะเพราะฉะนั้น เมื่อพระเจ้าแผ่นดินไม่เป็นประชาธิปไตยก็ต้องล้มล้างพระเจ้าแผ่นดินนะเพื่อให้เกิดประชาธิปไตย
นี่เป็นเพราะเขาโยงจากรัชกาลที่7มาถึงรัชกาลที่9เลย
และรัชกาลที่10
จนถึงรัชกาลที่10ว่าณเวลานี้เขามองว่าสถาบันยังไม่ให้ประชาธิปไตยกับพวกเขา
ใช่มองว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่เป็นประชาธิปไตยเป็นอุปสรรคในการพัฒนาบ้านเมืองนะนี่คือทำให้หนังสือเล่มนี้เป็น คัมภีร์นะที่เด็กปลดแอกคณะราษฎร 2563 เนี่ยใช้ในการอ้างอิงและเป็นธงนำในการต่อสู้คืออย่างนี้นะครับในหนังสือเล่มนี้รวบรวมเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ที่เป็น Royalist เขาใช้คำนี้นะ Royalist ทั้งหมดนะครับ
Royalist คือคนที่ภักดีต่อสถาบันนะคะ
ใช่ใช่ซึ่งรวมทั้งพระองค์เจ้าบวรเดชนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ต้องการจะปฏิวัติแล้วก็สนับสนุนพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวนะแล้วหนังสือเล่มนี้ก็เขียนให้คนอ่านคิดไปในเชิงที่ว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงสนับสนุน พระองค์เจ้าบวรเดชให้
คือพูดง่ายๆอยู่เบื้องหลังกบฏบวรเดช
ใช่แล้วให้ไปต่อต้านคณะราษฎร
ค่ะ
นะครับคณะราษฎรได้อำนาจมานี่ก็ตีกันหนักมากในเล่มนี้กล่าวถึงหม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตน์ซึ่ง เป็นทหารผู้จงรักภักดีแล้วก็เป็นทหารที่ชาญฉลาด intellectual มากนะฮะเขียนหนังสือชื่อเมืองนิมิตเขียนนิยายเป็นภาษาอังกฤษสำหรับคนยุคนั้นนะฮะ
ค่ะ
เก่งมากแล้วก็วาดภาพว่าประเทศไทยเนี่ยควรจะมีอุดมคติไงพูดถึงส.เศรษฐบุตรซึ่งเป็นเลขาของพระปกเกล้านะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามลากโยงทุกคนที่อยู่รอบพระองค์พระปกเกล้า ที่มีความเห็นทางการเมืองแตกต่างกับคณะราษฎร
คือพูดง่ายๆพยายามจะมองว่าคนที่อยู่ใกล้ชิดพระองค์เจ้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่7เนี่ยยังเป็นคนที่ฝักใฝ่ระบอบการปกครองอันเดิมที่เป็นสมบูรณาญาสิทธิราช
สมบูรณาญาสิทธิราชใช่ครับทั้งหมดเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะหนังสือเล่มนี้ก็เลยกลายเป็นว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ทรงเป็นประชาธิปไตยและทรงชักใยอยู่เบื้องหลังการต่อต้านประชาธิปไตยสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอุปสรรคต่อประชาธิปไตยซึ่งไม่ใช่ความเป็นจริงแต่อย่างใดเป็นประเด็นที่คณะราษฎร 2563 และกลุ่มอื่นๆเนี่ยพยายามทำมาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
ผมต้องชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับทรงอยู่เหนือการเมือง
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องทรงดำรงพระองค์เป็นกลาง
ค่ะ
นะครับ นะอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยพระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านทั้ง3สถาบันนะครับแล้วก็เป็นไปตามหลักที่บอกว่า the king can do no wrong นะครับนะ คราวนี้รัฐประหารทุกครั้งเนี่ยนะครับ นะ คณะคนที่ทำรัฐประหารก็ไปยึดอำนาจรัฐอำนาจการปกครองแผ่นดินมานะ แล้วก็ขึ้นไปกราบบังคมทูลพระกรุณาให้ทรงลงพระประมาภิไธยฝั่งคนที่เป็นกลุ่มปฏิกษัตริย์นิยมก็บอกว่า ก็ทำไมพระเจ้าแผ่นดิน ต้องลงนามล่ะ
ถ้าไม่ลงนามเขาจะเป็นผู้ปกครองที่เป็นรัฐาธิปัตย์ได้ไงล่ะครับ
ผมพูดอย่างตรงไปตรงมาคือถ้าไม่ทรงลงพระประมาภิไธยเนี่ย คนเหล่านั้นถืออำนาจรัฐแล้วอ่ะ ความปลอดภัยความมั่นคงของพระเจ้าแผ่นดินจะอยู่ที่ตรงไหนนะฮะแล้ว บ้านเมืองจะวุ่นวายขนาดไหนย้อนกลับไปในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว 2475 นะฮะ
ค่ะ
ตอนที่ทำปฏิวัติสยาม 2475 เนี่ยนะครับกระทั่ง กำลังก็ไม่มีนะฮะ ไปหลอกนักเรียนในร้อย
อ่า
มาชุมนุมกันที่หน้าลานพระบรมรูปทรงม้าไม่มีกำลังแล้วหลอกเด็กมาเป็นกำลังร่วมปฏิวัตินักเรียนในร้อยรุ่นนั้นไม่ได้รู้เรื่องเลย
ค่ะ
นะ แล้ว เนื่องจากไม่มีกำลังเนี่ยนะครับวันนั้นเนี่ย พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเนี่ยทรงกอล์ฟอยู่ที่สนามกอล์ฟหลวงหัวหินใกล้ๆวังไกลกังวลก็ทรงทราบก็ไม่ทรงปรารถนาให้คนไทยเนี่ยต้องฆ่ากันเอง
อ่าฮะ
นะก็เลยทรงประนีประนอมคอมโพรไมซ์
อืม
ยอมตาม คณะราษฎรซึ่งจับตัวประกันก็คือกรมพระนครสวรรค์วรพินิจและเจ้านายอีกหลายพระองค์ไปไว้ที่พระที่นั่งอนันตสมาคมนะก็แบบเดียวกันนะเหตุผลก็คือเขาทำรัฐประหารกันเสร็จแล้วนะพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้ทรงรู้เรื่องอำนาจรัฐอยู่ในมือคนเหล่านั้นแล้ว
ขังอยู่ที่พระที่นั่งอนันต์น่ะ
คนที่ถืออำนาจรัฐเหล่านั้นก็บีบบังคับพระเจ้าแผ่นดินทางอ้อมให้ต้องลงพระประมาภิไธยถ้าไม่ทรงลงพระประมาภิไธย ก็จะเกิดปัญหา
24 มิถุนายน 2475 เกิดการปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครอง ซึ่งตรงนั้นแล้วเนี่ย ถามว่าถ้าสมมติว่ารัชกาลที่ 7 ไม่ทรงลงพระปรมาภิไธยอะไรจะเกิดขึ้นบ่อย
คนไทยจะฆ่ากันทหารจะออกมารบ
ค่ะ
นะฮะเลือดจะนองแผ่นดินนะเจ้านายที่ถูกจับเป็นองค์ประกันที่พระที่นั่งอนันตสมาคมก็คงจะต้องถูกปลงพระชน
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี่คือรัฐประหารครั้งแรก และสำเร็จด้วยนะ
อันนี้ต้องถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะ
เป็นพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ทำให้ไม่นองเลือด
ถูกครับนะ พระเจ้าแผ่นดินเนี่ย แลดูเหมือนว่าทรงมีพระราชอำนาจมากมายแต่เอาเข้าจริงก็ไม่ได้ทรงมีพระราชอำนาจมากขนาดนั้นนะ
อย่างที่กล่าวหากัน
อย่างที่กล่าวหากันนะครับนะฮะแล้วก็ในอดีตที่ผ่านมาการทำรัฐประหารก็เป็นเรื่องที่ส่วนใหญ่คณะทหารเนี่ยดำเนินการแล้ว เรียบร้อยแล้วจึงกราบบังคมทูลพระกรุณานะมีไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์ซึ่ง ยังไม่ทันได้กราบบังคมทูลพระกรุณาแล้วทหารอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย พลิกสถานการณ์
แปลว่าคนที่ทำรัฐประหารยังไม่ได้อำนาจรัฐาธิปัตย์
ใช่
แต่มีคนอื่นลุกขึ้นมาจัดการ
ใช่หรือรัฐบาลที่กำลังจะถูกโค่นล้มเนี่ย แก้ไขสถานการณ์ได้เช่นกรณีเมษาฮาวายซึ่งพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีขนาดนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จับตัวพลเอกเปรมได้แล้วนะครับแต่พลเอกเปรมท่านก็ยังออกมาจากบ้านสี่เสาเทเวศได้ด้วยบารมีส่วนตัวแล้วก็ไปกราบบังคมทูลนะฮะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 กับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ขอกราบบังคมทูลเชิญทั้งสองพระองค์ล้นเกล้าทั้งสองพระองค์เนี่ยเสด็จไปที่ ภาคที่2กองทัพภาคที่2ที่โคราชนะ
ที่โคราช
ซึ่ง ก็พลิกสถานการณ์ทำให้ เมษาฮาวายกลายเป็นกบฏนะครับ
คือถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงการปกครองสำเร็จก็เป็นรัฐประหารแต่เมื่อไม่สำเร็จก็เป็นกบฏ
กบฏ
แล้วโทษกบฏเป็นไงคะ
ก็ประหารชีวิตนะครับอันนั้นทำได้อยู่แล้วแต่ว่า
ค่ะ
ของประเทศไทยเนี่ยเวลากบฏกันถึงขั้นประหารชีวิตเนี่ยมีไม่มากครั้ง
ค่ะ
นะครับมีน้อยนะครับ อันนี้ก็จะชี้แจงให้ฟังว่าการรัฐประหารเนี่ยสถาบันไม่ได้อยู่เบื้องหลังสถาบันเนี่ยอยู่ในภาวะ จำยอมหรือถูกบีบบังคับเสียด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยพี่อยากจะถามบอยว่าถ้าบอยมีโอกาสได้พูดกับเด็กชุมนุมอ่ะบอยอยากจะบอกกับเด็กชุมนุมว่ายังไง
โอเคการอ่านหนังสือทางสังคมศาสตร์นะครับ ต้องอ่านหลายเล่ม
ค่ะ
อย่าอ่านเล่มเดียวแล้วเชื่อเลยนะครับอ่านเล่มเดียวแล้วเชื่อเลยไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่หนังสือคณิตศาสตร์
นะฮะ
นะ ต้องมีการพิสูจน์แล้วต้องดูว่าคนเขียนมีเจตนายังไงนะสิ่งที่ เยาวชนปลดแอกควรจะต้องมีก็คือต้องมีความคิดวิจารณญาณ
ค่ะ
แล้วก็ต้องศึกษาอย่างคนมีความรู้อย่าหลงเชื่ออะไรง่ายๆโดยที่ไม่ได้คิดและไตร่ตรองให้รอบคอบซะก่อนเพราะฉะนั้นต้องมีภูมิคุ้มกันทางปัญญาสำหรับตัวเองนะครับแล้วคุณจะเติบโตเป็นเยาวชนที่มีคุณภาพกับประเทศชาติต่อไปได้